จดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ และในช่วงเวลานี้เพื่อให้ทุก
และระบบการทำงานที่เป็นดิจิทัลเข้ามาประยุกต์ในการพัฒนาการให้บริการประชาชนในยุค Digital Transformation โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างสะดวก รวดเร็วและโปร่งใส กระทรวงมหาดไทยโดยได้รับมอบหมายให้กรมที่ดินพัฒนาสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ซึ่งจะทำให้ใกล้บ้านสะดวกสบาย รวดเร็ว และยังช่วยลดค่าใช้งานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ได้ดำเนินการไปแล้วในเขตกรุงเทพสามารถเข้าไปใช้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมสำหรับการจดทะเบียนที่จองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมทางอินเทอร์เน็ต อี คิว Land นนทบุรี และสมุทรปราการ อีกทั้งจะพัฒนาการให้บริการสร้างความมั่นใจในการดำเนินธุรกรรมด้านที่ดิน สร้างความน่าเชื่อถือให้กับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวต้อนรับท่านประธาน
ถามว่า ปัญหาที่จะเกิดกับกรมที่จริงๆอยากฝากทิบดีไปเรื่อง เอ่อเรื่องกับเก็บค่าใช้จ่ายในการบริการยังไม่ได้เดินครับวันวันนี้ ทำให้ทิบดีได้สงขลาได้รับเกียรติหนึ่งในภาคใต้และก็หนึ่งในเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
สาขาในวันนี้นะคะ กรมที่ดินได้นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาใช้ในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมของสำนักงานที่ดิน ซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ และยกระดับการให้บริการภาครัฐที่ดินของกรมที่ดิน ซึ่งกรมที่ดินได้เริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพัน และระบบสาสารระบบ ให้เป็นดิจิทัล โดยได้นำเข้าข้อมูล มีการปรับปรุงแก้ไขตามประมวลกฎหมายที่ดิน เพื่อรองรับการใช้ทั้ง สิบเอ็ด แห่งค่ะ ทำให้ประชาชนในจังหวัดสงขลาสามารถขอจดทะเบียนต่าง
ท่านนายช่างใหญ่ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านว่าการจังหวัดซึ่งท่านติดภารกิจสำคัญ นะครับมานำผมไป เมื่อประมาณสัก ร้อย สี่สิบปีที่แล้วที่เราเริ่มการรังวัด ออกโฉนดที่ดินเป็นครั้งแรกก่อนที่จะสถาปนากรมที่ดินในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย เรานำวิทยาการการ ทำแผนที่ นะครับ มาใช้มาดำรงตำแหน่งเป็นพระวิภาคภูวดลเจ้ากรมแผนที่มาสอนไฟให้ผมเดินลงมานะเลยต้องฟาดเอาคุณเตะไปสองจามเลยนะได้เห็นความงดงามของให้เจ้างานที่ดินจังหวัด ไป สำรวจตรวจสอบดูเพราะบางสมัยรห้าให้กับรัชกาลที่ห้าฉบับโฉนดฉบับเลขที่หนึ่งเนี่ยออกให้ตรงพระราชวังบางปะอินให้กับรห้านะครับโดยจุดศูนย์กำเนิดอยู่ที่ตำบลท่าตออำเภอมหาราช ไปตามจนเจอ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ให้แก่ท่าน ค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
การให้บริการสำนักงาน ที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์เป็นจังหวัดที่ หก นะฮะหลังจากเราเปิดใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน สิบเจ็ด สาขาในกรุงเทพมหานครทุกแห่งนะครับและในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็เริ่มเปิดมาที่อุบลเมื่อต้นปีนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยายมาเปิดที่หนองคายบึงกาฬเชียงใหม่แล้วก็วันนี้ที่สงขลาทั้ง สิบเอ็ด สำนักงานนะครับก็ทั้ง หก จังหวัดนี้ทุกสาขาเนี่ยสามารถทำจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม ได้โดยที่ตัวไม่ต้องเดินทางไป ที่สำนักงานที่ดินที่ที่ดินตั้งอยู่นะครับเช่นมีที่ดินอยู่ที่อุบล ก็แต่ว่าตัวอยู่ที่สงขลาเนี่ยแต่ก่อนท่านต้องไปทำจดทะเบียนจำนองไถ่ถอนซื้อขายกันอยู่ที่ ที่อุบลนะนะวันนี้ท่านมาทำธุระท่านมีบ้านอยู่ที่นี่มีครอบครัวอยู่อยู่ที่สงขลาท่านก็มาสะดวกไปสำนักงานสาขาไหนของที่ในสงขลาท่านไปได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าให้จองคิวผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land ในเมนูย่อย อี คิว Land ล่วงหน้านะสามวันนะซึ่งตอนนี้เรากำลังจะพิจารณาปรับว่าระบบให้ให้จองคิวล่วงหน้าให้ไวขึ้นอาจจะเป็นสักหนึ่งวันนะครับเพื่อลดระยะเวลานะในช่วงต้นในช่วงการเปลี่ยนผ่านนี้เราก็ให้จองคิวล่วงหน้าสามวันเพื่อเจ้าที่ได้ต้นทางปลายทางได้เตรียมความพร้อมตรวจเช็คความถูกต้องนะฮะ ซึ่งก็หลังจากได้เปิดบริการจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์มาแล้วในห้าจังหวัดก่อนจะเปิดสงขลาเป็นจังหวัดที่หกในปีนี้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันได้รับเสียงชื่นชมจากพี่น้องประชาชนว่าลดค่าใช้จ่ายนะครับอย่างวันนี้เนี่ยเราเปิดมาวันแรกเนี่ยมีผู้ใช้มาประเดิมเลย สองรายด้วยกันนะคือมีการไถ่ถอนจำนองนะจากที่ดินที่อยู่ที่กรุงเทพแต่ตัวอยู่ที่สงขลากับอีกรายหนึ่งที่ดินอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนะแต่ตัวอยู่ที่สงขลาก็ไม่ต้องไปทำไถ่ถอนจำนองอยู่ที่ ขึ้นเครื่องบินไปถึงหนองคายนะทำอยู่ที่นี่เลยสะดวกรวดเร็วมากแล้วก็ประหยัด ค่าใช้จ่ายกับท่านนะครับซึ่งในการลงทุนการนำระบบ ไอ ที เข้ามาใช้เนี่ยกรมที่ดินโดย กระทรวงมหาดไทยเนี่ยซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ยท่านให้การผลักดันงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่เราเริ่มต้นโครงการพัฒนาระบบเนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วก็ในปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่เนี่ยก็ได้เตรียมความพร้อมที่ประกาศใช้จังหวัดแรกคือพื้นที่กรุงเทพมาเป็นผลสำเร็จไม่มีปัญหาแล้วก็ขยายมาปีนี้ แล้วปีหน้าก็จะขยายไปยังที่จังหวัดขอนแก่น สมุทรปราการปทุมธานีและก็นนทบุรี ถ้ารัฐบาลใหม่นะครับสนับสนุนงบประมาณให้กรมที่ดินอีกสักประมาณสัก พันสามร้อย ล้านเศษเนี่ยเราก็จะขยายบริการไปได้ครบอีก เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะเพราะยังเหลือโฉนดสารบบที่ดินที่ยังไม่นำเข้าระบบคลาวด์ในอีกประมาณ ยี่สิบห้า ล้านแปลงนะถ้าเกิดได้งบประมาณมาเราเอาเข้าระบบได้หมดก็ก็จะสะดวกมากนะพี่น้องประชาชนไม่ต้องเสียเวลาเดินทางลดค่าใช้จ่ายไปได้อย่างมากครับ
มีมีการจำกัดไหมครับแต่ละวันว่าลงทะเบียนได้กี่คนหรือว่า
การจองคิวเนี่ยให้ผ่าน ระบบ อี คิว Land นะซึ่ง อี คิว Land เนี่ยขอให้จองล่วงหน้าสามวันนะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเจ้าหน้าที่จะมีจำนวนที่จะให้บริการได้ ในแต่ละสำนักงานที่ดินในแต่ละสาขาเนี่ยจำนวนจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับจำนวนบุคลากรนะครับถ้าไปสาขาเล็กเนี่ยเจ้าหน้าที่อาจจะมีเคาน์เตอร์บริการสามช่องสี่ช่องก็อาจจะมีข้อจำกัดบริการได้ไม่มากนะครับแล้วก็ต้องรองรับบุคคลที่ walk in หรือว่ามาใช้บริการแบบไม่ได้นัดหมายนะครับก็จะมีจำนวนที่จำกัดอยู่นะครับแต่เชื่อว่าในช่วงต้นเนี่ยเราสามารถให้บริการได้อย่างอย่างสบายนะเพราะพี่น้องประชาชนยังไม่ได้รับทราบอย่างทั่วถึงว่าบริการจดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์เนี่ยได้มีขึ้นแล้วที่สงขลานะผมก็อยากฝากพี่น้องสื่อมวลชนให้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับแล้วก็เวลาท่านไปจองระบบ อี คิว Land เนี่ยซึ่งจริงๆก็มีใช้มาก่อนหน้านี้แล้วท่านจะมาจองคิวรังวัด จะมาจองคิวทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยท่านสามารถจองคิวผ่านระบบ เมนู อี คิว Land ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land ได้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ได้อยู่แล้วแต่ละวันจะมีวันว่าคิวว่างวันนี้สมมติสิบคิวที่สำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลา จองไปแล้วเต็มก็จะมีวันถัดไปให้ท่านเลือกนะจะมีมีวันแต่ละวันที่มีคิวว่างท่านว่างอยู่แล้วก็ยังมีคิวว่างที่จะให้บริการเจ้าหน้าที่อยู่ท่านก็ไปคลิกเลือกได้นะครับซึ่งจะสะดวกมากไม่เฉพาะการจดทะเบียนต่างสำนักงานออนไลน์เท่านั้นนะที่จองทะเบียนล่วงหน้าท่านจะมายื่นขอคิวรังวัดท่านจะมายื่นรับมรดกอะไรต่างๆเนี่ยจองล่วงหน้าเนี่ยซึ่งผมอยากแนะนำให้ใช้บริการ อี คิว Land เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยคนมาติดต่องานที่ดินได้เยอะเจ้าที่ที่ดินเนี่ยถ้าท่านลองแอบขึ้นไปดูพี่น้องสื่อมวลชนขึ้นไปดูเนี่ยอย่างจังหวัด สงขลาหรือหาดใหญ่เมื่อที่ดินหาดใหญ่เนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่าทุ่มสองทุ่มนะกว่าเจ้าที่จะลงจากสำนักงานซึ่งไม่มีงบ โอ ที นะกรมที่ดินไม่เคยเบิกค่าล่วงเวลาให้เจ้าที่แต่ว่าเจ้าที่ก็จะให้บริการพี่น้องประชาชนจนคนสุดท้ายจนบริการ หน้างานเนี่ยเคาน์เตอร์ที่บริการเนี่ยจบแล้วเนี่ยเรายังมี back office มีงานหลังบ้านที่จะต้องเก็บทางธุรการอยู่เนี่ยกว่าจะได้กลับบ้านเนี่ยก็มืดดึกดื่นเพราะนั้นแต่ละวันเนี่ยก็อยากให้เห็นใจเจ้าที่ว่า งานบริการที่ดินเนี่ยเกี่ยวข้องกับกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สินของท่านมูลค่ามหาศาลถ้าผิดพลาดไปเนี่ยความเสียหายที่เจ้าที่ต้องรับผิดชอบเพราะนั้นแต่ละรายเนี่ยต้องมีการสอบสวนที่ให้ชัดเจนก่อนที่จะจดทะเบียนเพราะนั้นอาจจะอาจจะล่าช้าบ้างบางทีถ้าบอกว่ามาเป็นคิวที่สองทำไมรอมาสองชั่วโมงนะบังเอิญคิวก่อนหน้านั้นรับมรดกทายาทสิบห้าคนอย่างเงี้ยแล้วมาเถียงกันอยู่บนสำนักงานเนี่ยก็ไม่จบง่ายๆนะฮะบางวะบางรายถ้าคิวก่อนหน้าเนี่ยงานไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเนี่ยก็อาจจะเร็วนะครับแต่ถ้าท่านจองคิว อี คิว Land ล่วงหน้าเนี่ยเจ้าที่จะเตรียมเอกสารหลักฐานและจะมีการโต้ตอบกับท่านว่าเอกสารหลักฐานอะไรที่ท่านยังไม่พร้อมยังไม่ครบถ้วนเนี่ยเจ้าที่จะได้นัดหมายวันเวลากับท่านล่วงหน้าอันนี้อยากแนะนำให้ใช้บริการ อี คิว Land นะครับรวมทั้งการเช็คตรวจสอบราคาประเมินที่ดินนะครับเช็คภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างที่เราร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นที่มีความพร้อมที่จะมาร่วมแชร์ข้อมูลการประเมินภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างกับ แอปพลิเคชัน Smart Land ของกรมที่ดินอันนี้ก็มีให้บริการนะเช็คราคาประเมินติดต่อสาระความรู้เนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน Smart Land ได้เลยขอให้โหลดจาก iOS นะครับหรือว่า ระบบของ Android เขาที่โหลดอย่าไปคลิกจากลิงก์อะไรที่บุคคลภายนอกส่งมานะเพราะตอนนี้มีมิจฉาชีพหลอกลวงว่าแอบอ้างว่าโทรศัพท์มาจากกรมที่ดินแล้วก็แนะนำให้ท่านไปปรับปรุงฐานข้อมูลเพื่อการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะให้เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็หลอกส่งลิงก์ไปให้ท่านคลิกพอคลิกไปแล้วเขาก็ฝังสปายแวร์ไว้แล้วก็มาเก็บข้อมูล ที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของท่านน่ะ เช่น password การตัด บัญชี บัตรเครดิตการทำธุรกรรมออนไลน์ e-banking เนี่ยไอ้โปรแกรม spyware ที่มันฝังไว้จากลิงก์ที่มันส่งมาให้ท่านคลิกไปเนี่ยนะพวกนี้จะเอาไปใช้ในการ โจรกรรม ทรัพย์สินของท่านผ่านระบบ มือถือของท่านนะท่านทำ e-banking หรือซื้อของบัตรเครดิตเนี่ยมันจะจดจำ password ต่างๆไปใช้นี่ผมต้องแจ้งเตือนเลยเพราะว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นเยอะกรมที่ดินก็ได้ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการประชุมในการร้องทุกข์กล่าวโทษในการสืบสวนสอบสวนขยายผลนะก็อยากให้พี่น้องประชาชนต้องพึงระมัดระวังนะครับไอ้ระบบ ไอ ที โลกออนไลน์ไซเบอร์เนี่ยมันก็มีประโยชน์มากแต่ขณะเดียวกันก็ต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีแล้วก็ให้เท่าทันพวกมิจฉาชีพด้วยนะครับ
ต้องป้องกันยังไงบ้างคะเนี่ย
อะไรนะ
ต้องป้องกันยังไงบ้างคะ
ก็วิธีง่ายๆนะฮะถ้ามีโทรศัพท์จากบุคคลแปลกหน้าหรือไลน์จากบุคคลแปลกหน้ามาเนี่ยต้องถามให้ดีว่าเขาเป็นใครมาจากไหนมาอย่างไรนะถ้าจะมาขอเอ่อ ไอ ดี ไลน์ท่านไปเนี่ยไม่รู้จักมักกี่ไม่แน่ใจเนี่ย ไม่ไม่ เป็นผมผมก็ไม่ให้นะเอ่อแอปพลิเคชัน ไลน์เนี่ยแต่ก่อนผมก็เปิดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติเดี๋ยวนี้ผมผมล็อกระบบใครจะมาขอเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนใน ไลน์ ผมก็จะต้องตรวจสอบว่าเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้มีประโยชน์กับตัวผมไม่มีโทษกับตัวผมผมถึงจะรับเพิ่มเพื่อนแล้วก็ใครส่งลิงก์มาไม่ว่าจะผ่าน ไลน์ก็ดีผ่าน เอส เอ็ม เอส ก็ดีผมจะไม่มีวันคลิกลิงก์ไปแน่นอนนะฮะ ไม่มีความจำเป็นชีวิตที่จะต้องเร่งด่วนถึงขนาดต้องคลิกลิงก์อะไรจากบุคคลแปลกหน้าที่ส่งมา อันนี้ต้องพึงระมัดระวังเลยเพราะกระบวนการมิจฉาชีพฟังข่าวที่ผมให้สัมภาษณ์วันนี้เขาก็จะไปปรับกลยุทธ์นะที่จะหลอกลวงพี่น้องประชาชนอีกนะช่วงต้นปีเนี่ยเขาหลอกว่ามาจากกรมที่ดินจะมาประเมิน บอกว่าท่านเป็นเจ้าของห้องชุดแล้วก็เสียภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างไม่ถูกต้อง นะให้ท่านไปปรับปรุงฐานข้อมูลแล้วก็ส่งลิงก์มาที่ผมบอกอะแล้วก็ดูดเงินไปเนี่ยพอผมมาชี้แจงไปครับพันว่ากรมที่ดินไม่มีหน้าที่ประเมินและเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเป็นหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะมิจฉาชีพก็ปรับจากที่อ้างชื่อผมเนี่ยก็อ้างชื่อเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลแห่งหนึ่งทางภาคอีสานนะนะช่วงแรก ลงตำแหน่งผมว่าเป็นอธิการบดีกรมที่ดินผมบอกเอ้ยตำแหน่งผมอธิบดีนะเขาก็ไปแก้ไปอธิบดี คือมิจฉาชีพมันก็มันก็ปรับตัวของมันนะพี่น้องประชาชนก็ต้องเท่าทันสื่อนะเท่าทันโลกออนไลน์เท่าทันขบวนการนะซึ่งก็อย่าไปเคลิบเคลิ้มนะคนส่งไลน์อะไรมาใช้โปรไฟล์หล่อๆสวยๆอย่าไปเคลิบเคลิ้มพวกนี้จะมีศิลปะในการโอ้โลมปฏิโลมพูดจาหวานล้อมนะไม่ท่านต้องต้องท่านต้องยึดหลักกาลามสูตรให้แน่นอนนะฟังใครก็ต้องพิจารณาให้ดีอย่าไปแตกตื่นตกใจอะไรง่ายๆนะครับส่วนใหญ่พวกนี้จะจับจุดอ่อนว่าที่ผ่านมานะส่วนใหญ่จะจับจุดอ่อนว่าคนมีห้องชุดและนำห้องชุดไปให้ผู้อื่นเช่าซึ่งโดยลักษณะเนี่ยถ้าการเป็นเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้างแล้วนำไปให้เช่าเกิดประโยชน์ขึ้นมาเนี่ยมันมีรายได้ขึ้นมาเนี่ยการประเมินภาษีก็จะเก็บอีกในลักษณะหนึ่งอีกอัตราหนึ่งนะถ้าเกิดเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยหลังแรกเนี่ยท่านได้รับยกเว้นอยู่แล้วพวกนี้ก็จะจับจุดตรงนี้ว่าท่านมีห้องชุดเนี่ยพวกนี้ก็จะเดาอะว่าท่านท่านต้องมีบ้านอยู่แล้วแล้วมีห้องชุดอีกนะก็จะลักไก่นะถ้าท่านตกใจโอ้ท่านเอาแอบไปให้คนเช่าแล้วก็เลี่ยงภาษีเนี่ยก็จะตื่นตระหนกตกใจเขาหลอกให้ส่งลิงก์อะไรมาให้คลิกเนี่ยก็จะรีบตื่นเต้นคลิกไปโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบมีเพื่อนผมบางคนนะ เป็นระดับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะครับอยู่ที่กระบี่มีห้องชุดอยู่กระบี่ก็ถูกขบวนการหลอกทั้งๆที่รู้ว่าผมแจ้งเตือนแล้วนะก็ยังยังยังหลงเชื่อนะ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายช่างใหญ่ตอนในการจดทะเบียน ผ่านสำนักงานแบบออนไลน์ณสำนักงานที่ดินจังหวัดสงขลานะครับซึ่งในวันนี้นะครับมีผู้มาในก่อนจำลองนะครับซึ่งเป็นโฉนดที่ดินที่อยู่ในเขต สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครนะครับเขตบางกะปินะครับซึ่งได้ทางเดียวนะครับเป็นเจ้าพนักงานที่ดินชำนาญงานนะครับ ก่อนทางนะครับ ในการสอบสวนนะครับเจ้าหน้าที่จะดำเนินการนะครับพิสูจน์ตัวตนและยืนยันผู้แสดงตัวตนนะครับโดยนำบัตรประชาชนนะครับ
เขาก็มาในนี้ค่ะแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าตรงไหนอะค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าเจ้าหน้าที่เขาเรียกเดี๋ยวก็
เจ้าของที่ดินนะครับ พอเจ้าหน้าที่ดำเนินการเสร็จแล้วจะนำเอกสารเสนอหัวหน้าฝ่ายทะเบียนเพื่อพิจารณา ไปแล้ว และจะดำเนินการตรวจสอบนะครับ รายการจดทะเบียนในสารบัญอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งอยู่ในระบบสารสนเทศของกรมที่ดินนะครับเพื่อตรวจสอบว่ามีการแก้ไขจดทะเบียนการรายการจดทะเบียนถูกต้อง อันนี้จะ เป็นสารบัญทะเบียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีรายการจดทะเบียนในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพัน จะนำส่งให้สำนักงานที่ดินจังหวัดหนองคายสาขาสามเป็นผู้รายงานการจดทะเบียน เพื่อเป็นการตรวจสอบและยืนยันว่าข้อมูลได้เข้าสู่ระบบ สารสนเทศของกรมที่ดินนะครับ
โอเคครับสื่อมวลชนเชิญเลยครับ
ในนะครับ
เรียบร้อยครับ
<laughs>